จากด้านบนนะเดินลงมาประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็จะมาถึงในส่วนของถ้ำโยนีนะ พอดีวันนี้ฝนตก <laughs> เป็นที่หลบฝนไปในตัวนะ ก็ เป็นเบื้องถ้ำนะพอหลบฝนนะ คนโบราณน่าจะมาหลบฝนแล้วก็ขีดเขียนนะ สิ่งที่เห็นก็คือ รอยฝ่ามือแดงนะสองอันตรงนี้นะครับ
ตัวไหน
เนี่ยครับสองอันนี่ครับ รอยฝ่ามือแดง แล้วก็จะเป็นรูป ลายเส้นนะครับ อ่าคมชัดเลย นี่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะ คือชาวบ้านจะมอง เป็นอวัยวะเพศหญิงเนี่ย
เป็นไหนไง
แต่ก็เรียกให้มันเพาะหน่อยก็
ข้าง
จะเป็น
จุดไล่ๆครับ
ถ้ำโยนี
ข้างจุดไล่ยืน อ๋อ ห้อยมือของเราเงิน ห้อยที่หลังบ่ โอ้คล้ายๆกับพระเนี่ย เรียกว่าคล้ายๆกับพระ บามีห้อย
เท่าที่เห็นนะก็
ห้อยตีน
มีไม่เยอะมาก
เออนั่นแหละ
กว้างสัก เดินลงมานะก็จะเป็นภาพแรกนะก็ เป็นฝ่ามือแดงนะฝ่ามือแดง
เห็นย่าง ทยอยทยอยขึ้นเนินมา
ก็ เป็นรอยจางๆ
ไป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  โอ้ยตัวยาวๆอยู่ข้างหลัง
ดึงง่ายๆ
ไป ไม่ใส่ขึ้นไป สองแดง อ่ะ อะไรวะ นี่นี่ ดึงไงน้องดึงไป เอาถุงไว้เอาถุงไว้ข้างหลังเลย เอาถุงไว้ข้างหลัง
อันนี้ก็คือ จุดข้ามฝั่งนะที่จะไป ดูถ้ำโยนีนะครับ อันนั้นก็คือเส้นทางที่จะไป นารายณ์บรรทมสินจมน้ำนะครับ แต่นี้ผมจะมาถ้ำโยนีเนี่ยก็จะเป็นก็จะมาพักที่ วังเวิร์นนะ ซึ่งก่อนถึงวังเวิร์นก็จะมีทาง แยกลงมานะครับ ซึ่งจะมีเรือนะคอยข้ามฟากข้ามฝั่งมา ฝั่งตรงข้ามนะ แล้วก็เดินประมาณสองโลครึ่ง ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะไปถ้ำโยนี
ครั้งครั้งมากี่เหือนี่
อ้าวไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งครับ ก่อนถึงวังเวิร์นนะก็จะมีทางแยก ขวามือลงมา ริมน้ำนะแล้วก็นั่งเรือข้ามฝั่งไป เพื่อจะไปถ้ำโยนีนะ